จ๊ะเอ้ <laughs> เฮ้ยลูก เฮ้ยลูก ฮะ หาเสียงไผน่ะ เอ้ย โหเสียงไผอันนี้เอ้ยเอ้ย ไผมาดิน้ำน้องนี่เว้ยสบายดีป้าลุงแน่ล่ะ
สบายดี
โดยจะมาแต่ไส
แม่
มาแต่น้ำแม่ แม่รัดอยู่ไส
แม่รัดอยู่เดิน
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ต้องจะจับ
เบิ่งดูชับขายของ
มาดินน้ำแม่ตุ้ย
ลินมาลินน้ำไผ
ไปหญิงน้ำหญิง
มาลินน้ำอิน
มาลินน้ำ
มาลินน้ำไผ มาลินน้ำน้องวินลงมาพี่จะดุ ลงมาลินน้ำน้องวินอุ้ย อาสบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีป้าลุง ฮ่าโนสบายดีป้าลุงอันนี้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ให้ตุ้ยสบายดีนะ โดยตุ้ยเพิ่นให้เจ้าสบายดีตุ้ย
สบายดีน้องตาดำลงมาดินน้ำแม่ตู้สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
เด้อเพิ่นให้อ่าน พอแค่อีก
พอแค่ไปบ้านสวนพอแค่ไป เผางัวดูเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยลงมาได้ไหมลงมาดิน้ำนองได้ไหม พอจันไปใช้บอกแม่ตุ้ยนะ
น้ำหนัก
อุ้ย อุ้ยไผนี่ ไผนี่จ้าเอ้ย ใช่ดุ วาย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  ลงมาได้ไหม ลงมาดิน้องได้ไหมลูกรูปน้องไหม อุ้มมานั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เอ๊ะโอ้ยช้ำกันแล้วป้าลุงเอ้ยอันนี้บอกไม่ตุ้ยแน่พอ ลินดินพอจันไปใส่ลูก
กินน้
กินน้ำเอาจอกให้แน่ตุ้ย
พอจันไปใช้ลูกน่ะ
มันเปรี้ยว
เอาตัวสีแดงนะแม่ พอจันไปใส่บอกไม่ตุ้ยแน่ลูก ฮะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ครัวของแม่ตุ้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ลิน นี่เลย พ่อจันไปใส่ พ่อจันไปนอ ยังไปนออยู่บ่พ่อจันฮ่าน้องเห็ดตก นอ เบิ่งอยู่ น้องเห็ดตกแล้ว
ป้าจีจีว่าป้าน่ะ
เออ
ยิ่งเย็นนะจ้ามึงรู้
ใส่ โอ้
ยิ่งเย็นแล้ว
เห็นบ่ได้ลงเก็บให้แม่ตุ้ยได้ลูกเด้อ ผุนน้องก็อยากเลย น้องก็อยากกินน้ำเลย
มากยังไงนี่ นี่
พังในแม่ตุ้ยถามมาเลย
มากยังไง
มาจับ
มักบอก
แม่นความ
มักบัว มาบัวแกงใช่ไหม
เอาเอ้ยน้องไปเลยลิ้นลิ้นเอ้ยเพื่อนได้เอาน้องเนี่ย
สบายดี สบายดีน้องดิน
ไป ดีบ่ลุงบ่
เออเออ
เอ้ย
เออสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงผู้เพิ่นว่าพี่น้อง
บอกเจ้าก็บอกบอกเพิ่นแม่ลูกเจ้าสิไปไส
เจ้าสิไปไสลูก
สิไป
ไล่ไก่
น้ำโปเจ้
สิไปน้ำโปแขก
เอ อสิไปน้ำคอแขกบ่ลูกบ่บอกป้าลุงจุบเจือลูก
บอกป้าลุงได้ไหมสะไปน้ำโปแขกแล้วป้า
บอกป้าลุง
ไปน้ำโปเจ้ไปบ่ลุง
ลุง โดยพุ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นแหละพาเพิ่นไปไล่ไก่ก้อนบาทนี่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่นั่นพุ่น
โดย
ที่เตาน่ะ
หาพวกนี้น้องก็อยากไปน้ำ
แม่ดมแล้วป้านางหน่อยนะลูก
น้องก็อยากไปน้ำเด้อ
ลูกเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดอย่าถิ่ม่น้องเด้อ
แพงนี แพงนี
อุ้มน้องเด้อพี่น้อง
่เต็งเต็ง
ผู้ ยังไงเปิดภาพออกมากับผู้พ่อกับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่น บรรยากาศธรรมชาติสวยงามพุ่นมีหลานน้อยมาลิ้นน้ำมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเอ้าอุ้ย เดี๋ยวน้องว่านี่จ้ะ <laughs> อ่ะสบายดีป้าลุงเลยลูกล่ะ ใส่ใส่เอางามงามใส่ ใส่ เอาไหมเอาไหมพี่เดี๋ยวมาพี่สบายดีป้าลุงแม่ ตื้อใส่พวกแขกในห้องแล้วดูไปใกล้ผู้ป้าไก่กินข้าวแล้วเลยลูกย่างไว้ไว้ ย่างไว้ไว้ว้าตกกี่ตมเลย <laughs> ลิ้นมาญาติหมวก <laughs> มาญาติหมวกต้องเจอแล้วป้าลุงเอ้ยนี่ เชอะเชอะ ไล่ใกล้เลยลูก พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี
ใจนะ
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
ไป
ไป ผู้ไป ผู้ไปได้ใกล้ผู้ไปผู้ไปขี่อูทมคามผู้ไปย่าง
ฉันน่ะ
ผู้เด้ก็ไม่ผู้ย่างย่าง ผู้มาก็ได้เฮาคน ไปเร็วเร็วเร็วแม่น้อยมาแล้วผู้ไปนำแม่น้อยผู้เห็นบ่ เห็นบ่ลิ้น ย่านหยัง
บ่ได้
มาแล้ว <laughs> ย่านหยังโอ้ยมันสิครบหาน้องยังบ่ย่านเลยลิ้นในน้องวินน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วอย่าทิ้งลิ้น อย่าทิ้งลิ้นอย่าทิ้ง สบายดี สบายดีมาลิ้น สบายดีลิ้น ไปย่างมาดิ ไปย่างรถ
แม่มา
บ่อาสิเบิ่งให้ดอกไป ย่างย่างพี่น้องผู้ไก่กินข้าวอะไรพูดมาลงไปได้ไหมเชื่อเชื่อ เชื่อ เห็นบ่ลูกไก่นะ ไป ไก่กินข้าวไก่กินข้าวปอกแขกแล้วอันนี้ หูกาเฮากำลังเริ่มแตกออกพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเริ่มแตกนอพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แมวนิ้ววานมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ วานกับพอดีฝนตกห้ำเลยพี่น้องเอ้ย เว้ย ไปย่างพุ่นน่ะพุ่นน่ะห่มขามพุ่นไป ผู้น้องได้ไก่เลย พี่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  ไปทำไมแรงพุ่นไป พี่ อย่าลงให้หน้าเด้เห็นบ่กล้าหนู <laughs> ฮะน้องวินกันเลยสบายดีป่ะน้องนี่ สบายดีครับป้าลุง สบายดี สบายดีไป ผู้น้ำมาผู้น่ะไปขี้อูไปไป ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะกล้าเฮากำลังแตกนอพี่น้องเอ้ย หาก็ได้2 คืนพี่น้องเอ้ยเนาะ หาก็ได้2 คืนแล้ว2 คืน3 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเฮาหว่านไปพี่น้องเอ้ยข้ามไปเลย อึบ โดดเลย อึบ หนึ่ง สอง เย้ เก่งเก่งเก่ง <laughs> วู้ เกือบตกเลยนะ โดยพี่น้องเอ้ย น้ำกระท่วมทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำก็เต็มไห้เต็มหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ให้อูเด้ นั่นบ่ไป ฮะ
แม่ว่าจานยิงเดียวว่าจานยิงนู่
โอ้แหวะเพิ่นข้ามบ่ได้เนาะ
นะ
เพิ่นข้ามมาบ่ได้เนาะ
มันไปทางนี้เร็ว
ไปตรงนี้เด้อระวังตกเด้อ ระวังตกน้ำเด้อ <laughs> คนเตี้ยเอ้ย <laughs> ได้บ่ลูกขึ้นไปหันบ่
ว่ามันไม่มุด
มันบ่มีหมด ขึ้นมาเลยมาขี่อูไว้แบะสิมาแล้วไว้ไว้ ขึ้นได้บ่
บ่ตื่นบ่ไล่จังเนี่ย
ได้
จุ่มนี่แน่
ขึ้นได้ติ เอา ถอดเกิบได้ลูก ถอดเกิบถอดเกิบ
แม่จะมันมา
น่า โอ้ โอ้แท้นี่ มานอนคู่มือเด้อบัดนี้เด้อ มื้ออื่นมาอีกบ่
ดูนี่แน่
ยู่บ่ ให้วิทย์อีกเลยพี่น้องเอ้ย วิทย์เนาะ
แม่จะจับบังพี่แล้ว
ไห้
แม่จะจับบังพี่
บ่มันเข้าบ่ได้ดอกมันบ่ถึง เวทน่ะเพิ่นเราบ่ถึงดอกเราบ่ถึงลิ้นหรอก เนาะ
โดนดูแต่ใต้
ลิ้นนั่นนี่ใกล้ๆนี่ห้องบ่แขกด้วย
น้องเต้ กินนอนพี่
ลิ้นมาแล้วเจะบอกเลย
กินมาแล้ว
ลิ้น ไผมาแล้ววะ มาไล่ใกล้ให้แขกสิแล้ว
ไม่ได้จะเจ๊
โดย
เด้
ลิ้นมาแล้วสิเนาะ
ลงเลย
<laughs> เบิ่งแม่ก่อนเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแม่มานั่งเฝ้าเพิ่นมันฟังอาสิบ่ บ้า <laughs> โอเคบ่บัดนี้ โอเคเลย ขึ้นได้บ่ แม่ขึ้นบ่ได้น่ะมาแล้วแม่ขึ้นบ่ได้ <laughs> ย่านแม่พี่น้องเอ้ยเอาน้องเอาน้องนำบ่ เอาน้องวินนั่งนำบ่ อ่ะ เบิ่งอาน้องให้เด้อ จ้ะเอ้ยพูดว่านี่สองเอ้ยน้องเพิ่นนอนอูเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องตกเด้อลูกเด้อ เบิ่งน้องวินตกเด้อ เห็นบ่ฮะ ฮะ ตกได้ตกได้พุ่นน่ะเอ้ยก็นอนสบายอยู่ <laughs> เห็นบ่ลูกโอนดา โอนดาตึม ตาตึกตึม <laughs> ลินร้อนบ่อยากนอนบ่น่ะ เอ้ยลินอยากนอนแล้วดิเฮ้ยลินอยากนอนบ่ลูกเย็นบ่ ฮะ เย็นบ่เย็นบ่อูบ่แขกเย็นบ่ เปพ่อแขกเย็นบ่ลูก หืม เอ้าอยากนอนแล้วนี่อยากนอนแล้วช่องไอ้น้องอยากนอนแล้วป้าลุงเอ้ย เอ้ยก็สินอนได้พูพี่น้อง <laughs> เย็นบ่ลิน เย็นบ่ลูก ลินอยากนอนบ่ เอ้าตกเด้อนั่งจับดีลูกนั่งจับดี ระวังเสียงปักตูดเด้อ
ไป ไปอ่ะ
ฮะ เด้น่ะ
ไปเป็นนางแม่
เห็นบ่แบะ
แม่แม่
เห็นบ่แบะน่ะ
แม่แม่แม่
ฮะ
แม่วะ
อยากนอนบ่มื้อลินคักบ่ ไปบาทนี้พี่น้องเอ้ยผู้ อยากไปซะอีกแล้วอยากไปน้ำพ่อแขกบาทนี้ <laughs> โอ้ยสาวน้อยนี่ก็ไป บ่มันบ่มาดอกแบ่นะ ย่ามันพี่ช่าง พ่อแขกว่าให้ต้มรถว่าเชอะเชอะ
มาเต้ต้มด้วยว่าแม่
ผู้ไล่ไก่ผู้ เชอะ ไปย่างถามมาดูฮะต้มบ่สิดอก
ต้องบ่แม่นะ ต้องบ่แม่นะ
มียังพอน่ะ ถามแล้วด้วย
เฮ็ดนังอ่ะ
<laughs>
กินบ่ กินบ่ต้ม
กินบ่แล้ววะ
บ่กิน
ไปย่างไปพุ่นไปไล่ไก่พูนไปย่างไป
งูใหญ่นี่
เว้ยจ้ะ ไป ระวังตกเด้อเด้อย่างจ้ะ ไประวังหนามเด้อลูกเด้อ ผู้ใต้ข้างหน้าไปพุ่นเด้อ พุ่นน่ะไปไล่ไก่พุ่นน่ะไป มาอาจับ ไปยัง เชื่อเชื่อ เชื่อ อุ้ยหายมันน่าลินไก่นี่ดิน กินข้าวพอแขกนี่ซะ
ปิ้งเต่ามาแจ้นี่
อุ้ยดื้อแท้ ไป
อยู่แจ้นี่
ย่างบัดนี่ยับมา ย่างย่าง ย่างไปเลย
กี่ได้แล้วแจ้แล้ว กี่ได้น้ำไปแจ้แล้วกี่น้ำให้เราดิน
ขัวเอ้ยได้แล้ว
ถ่ายได้ปะ
อึบอึบโอ้เก่ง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  ถามรู้เลยเฮ็ดยังอันนี้ เลยยังบ่แขกนะ
ได้นังน่ะ
ลิ้นชอยบ่ ลิ้นชอยบ่
โอ้ยได้แล้ว
ฮะ
ได้บ่ดี
ได้แน่ ลิ้นเราได้บ่
ได้ นู่นน่ะ
งูพังเลย
<laughs>
พังทิ่มเลย
เบิ่งแน่บ่แขกน่ะเป็นกำกระลำเลยลิ้นเอ้ย
พังเลย
เราพังแล้ว ไป
พังทิ่มเลย พังทิ่มแล้ว
จังเกี่ยงอยู่ไหนน่ะ
ที่นี่อะ
ถิ่มอยู่นี่แหละเราอะ
อยู่พุ่นบ่
อยู่นำลาวหั้นแหล้ว ฮ่า ไปใช้บาดนี่ หึ ลิ้นสิไปใช้ ไปดินตูบน้อยบ่ ไปบ่ ไปยัง
มีรถน้องป้องบ่
มีรถน้อยพร้อมอยู่พุ่นน่ะ น้องก็ยังอยากไปเลย ไปยัง ปู ไปดินตูบน้อยไป ยังเด้บาดนี่ <laughs> พูน พูน ได้ขี่รถน้อยแล้วทางนั้นก็ได้ แบ่งกันคนละคันบ่ ฮะ บ่ลูก
เอ้ย น้องงานจีจีจีนั่นนั่นนี่
ฮะ
นี่รถใหญ่นี่
อันรถใหญ่บ่
นี่นะรถใหญ่คือกัน
รถใหญ่คือกันอันนี้กะติ
ที่มันเบิดเด้
เบิดเลย เบิดแล้ว โอ้ น้องกับพี่น้องไง น้องกับคันหนึ่ง เอื้อยกับคันหนึ่ง เอื้อยกับพ่อเอื้อย โอ้ รถถือหัวน้องไงลูกหลาน
มันเป็น
ไผสิยอมันเขียวเลย สุกไป สุกไป
ฮะ
สุกไปเลย
มันมีน้ำบ่
ใส
มันมีน้ำบ่
น้ำใส
มันมีน้ำ น้ำแม่บ่
บ่มีดอก
มันไกลบ่
อ่ะ เอาถือหัวน้องไงลูกเอ้ย บ่เฮ็ดได้นะ บ่เฮ็ดถือหัวน้อง นั่งลง นั่งลง เออ ไปทางใหม่ ไปทางใหม่
นี่นั่งนี่นะ เล็กน้อยบ่แม่ว่าเจ้าบ่
บ่ให้แบ้เข้าลูกเอ้ย เพิ่นท่วงประตูพี่น้องเอ้ย บ่ให้แบ้เข้าบ่เพิ่นน่ะ บ่ให้แบ้เข้า แบ้ลิ้นน่ะอยากขึ้นมา เออ บ่
แบบที่เจ้าบ่
โดย สิกะปิด
มันนี่มันหนาวบ่
โดย
เอาแบบที่บ่
แม่น บัดออกก็เฮ็ดแบบนั้นแหละ เอ้าอย่าเฮ็ดถึงน้องได้
ไม่ ที่รถ
อย่าไปเหยียบน้องได้ฮะ
ปู่รถตกหลาน
เหยียบน้องได้ฮะ
เอ้ย ที่ตัวน้อง
น้องกะพี่ลูกพี่
ปวดใจในน้องกูน้องมัก
ฮะ
น้องมักเป็น
โอ้น้องมักเพลงโอ้ยอาก็บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย เอ้ยเหยียบน้องเหยียบน้อง <laughs> เบิ่งเหยียบน้องเด้อลูกเด้อ
น้องแอบน้องจังตรง
เออเจ้าก็เดี่ยวไปทางเออเจ้าได้ขี่รถน้อยแล้วบาทนี่ คักบ่ ฮะ คักบ่มื้ออื่นมาอีกบ่
น้องนี่นะ
ปึ้มนิว
ตรงนี้จะไม่อยู่ไปโรงเรียนบ่จ้ะ
นิวยังบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นปิดแล้ว
มันคิดจะบ่
โดยเหยียบน้องเด้อเหยียบน้องเด้อบ่ต้องย่อมันดุกนั่งลงเลย นั่งลงนั่งลงเบิ่งเบิ่งแม่เปิดเพลงให้อันนี้กะ เปิดเพลงให้น้องหน่อย โอ้
พี่
เปลี่ยนเปลี่ยน ห่านปิ๊กปิ๊กปิ๊กเดี๋ยวติอย่าย่อติลูกนั่งลงเลยมีแต่อยากย่อเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
นี่หนักจีมันมีแบบจีบ่จ้ะ
มันบ่มีหยัง
มันมีแบบจีบ่จ้ะเนี่ย
อันถีบนะ บ่มีแล้วอันนี้รถน้อยวะ ให้พ่อจันซื้อมาให้เด้อ
แบบจีบ่
เฮ็ดแบบนั้นแล้ว
รอที่จะมีไหน
มีบ่
จีแบบมันมีไหน
โดยเฮือนดินน่ะมีบ่
ตรงน้องกูมี
ของน้องบ่มีแล้ว
ยา
ของดินน่ะมี
มัน
เอ้าไปสิเว้าได้นั่น ไปสิยินเว้านะเอามากดให้น้องหน่อยลูก อ่ะถึงน้องได้ค่ะ อ่ะดีน้ำกันดีน้ำกัน เฮ้อ ฮะเอ้ยขี่รถใหญ่เลย เงิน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 
มาจีเผือก
ระวังเหยียบน้องเด้อ
จีน้องบ้าจีน้องบ้าบ้า
บ่น้องบ่ขี่น้องบ่ขี่ ขืนน้องเลยพี่น้องเอ้ยดมไม่กลน้องน่ะ ดมบ่
จีรถไง
อย่าไปติงน้องได้
จีจังปี้
โอเคขี่ทั้งนั้นแหละเจ้านะลูกเอ้ยให้น้องขี่ทั้งนี้พูดน้องก็ได้เมารถน้อยพี่น้องเอ้ย
ปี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  ไอ้จะดัง
โอ้ลุ่มแล้วอ่ะ ไหน ปิ๊กปิ๊กปิ๊กให้น้องไหนลูก
โอ้ย
ฮ่า
จีดังกินจีบอดเป็นไหน
เออปิดเปิดให้ไง
บัดเป็น
อ่ะ ได้บ่ ว้าย <laughs> บ่มีรถถีบอันนี้ รถชุกได้เนาะลินเนาะ รถชุกบ่แม่นรถถีบ รถยู่
รถยู่น้องบ่
เออรถยู่น้องนั่นแหละ
น้องจับตัวนี้บ่
เออน้องก็จับนั่นก็ยู่ไปเลย
น้องนี่น้องพี่บ่
ฮะ
เนี่ยไปจี้จ้ะ เด็กจี้บ่
โดยแบบนั้นแหละ
น้องจับตู้
โอ้ บ่สิทิ่มซะโลดบ่จ้ะ มันก็ฮักก้อยแล้วอันนี้ หลานก็เฮ็ดแฮงแท้ เบิ่งอาสิเฮ็ดให้เบิ่งอาสิเฮ็ดให้นี่อาสิหมุนอามันขึ้นให้มา
ได้น่ะ
เบิ่ง มาพี่ ว้าตึ๊ดตุ้ม <laughs> รถน้อยล่มแล้วลินลินลิน
มันเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
มันเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังดอกรถน่ะลินได้สิเจ็บ ลินลิน
มึงมาบ่ใกล้อะบ่
โอ้ยกะลูกกูกลัวพี่น้องเอ้ยเนาะลินลิน
ไปเลย
ลิน เพื่อนไผอันน่ะ
ที่บ้านนะ
โดย
นอนต้านะ
เพื่อนไผ
นอนต้า
เพื่อนต้าเพื่อนป้าหยัง
นอนป้านำ
เพื่อนป้างามป้าผู้พี่น้องเอ้ย เพื่อนป้างามเพิ่นอยู่ปุ๊
ได้
ช่วยลอย <laughs> ช่วยลอยเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ยช่วยลิ้นลอย ลิ้นล่มแล้วจ้ะ
กินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยบ่ ล่มเรียบร้อยเลยเพื่อนน้องลิ้นผู้เดียวน้องกะ น้องน้อย เอ้า
กระดุม
โอ้ย
อยู่ดมเลยเดือดดม
โอ้ยฮ่าน้องสิเอาเลยพี่พี่ลูกเอาตัวนี้จ้ะ
ไม่มี
เปิดเปิด เปิดเพลงให้น้องฮ่า ปีปีอ้าวล่มอีกแล้ว เอื้อยนี่มักล่มแท้อันนี้ <laughs> เอื้อยนี่มักล่มจริง ๆ เลย
มันจะง่วงว่ากินมากกินนี่เลย
อ่า เอื้อยนี่มักล่มเลย ลินนอนนำไม่ตุ้ยบ่มื้อแลง เอ้ามีแต่อยากเห็นล่มอันนี้นอนนำไม่ตุ้ยบ่ นอนบ่
ดีแล้วเว้ยมันก็น้อย
พังอาสิถามนอนบ่นอนนำไม่ตุ้ย
นอน
นอนบ่
นอน
ไม่รัดได้จ้ะไม่รัดนอนก็ไปจ้ะ
มันจะตัน
นอนพอจันพอจันมาเลย
ตูน
ป้าผู้พี่น้องบ่ได้ยันล่ม <laughs> น่าถือหัวน้องเลยลูก
ไอ้
ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นแหละสิพาน้องซื้อเพิ่นเลาะมาหาแม่ตุ้ยกินข้าวนำแม่ตุ้ยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาบ่ายกอบ่ลิน อย่าพาตกตกบ่พาได้ลูก
สองอ่าง
เออ
เว้ยสองอ่างอย่างที่จะ
โอ้ยเมื่อยนำเด้ป้าลุงเอ้ยเนาะเสียงกระดึกคึกคืนอยู่สองคนหนึงเลยนี่น่ะ ก็เซินว่าสิหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะสองคนหนึงกาผู้ เสียงเซล
ไปตู้
โอ้ยเมื่อยมันเป็นน้องจนงงพี่น้องเอ้ยน้องจนบ่จักคุมดินเลยน้องก็ได้ น้องงงเลยเอ้ยลิ้นเฮ็ดหยังเด้ว่าน้องว่า ฮะเล่นไปเล่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวก็สิไปหาหดผักหดหญ้าก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำเลยเนาะปู อ้าวแต่แม่นหยังทะลึกคึกคืนพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี ลินลิน ลินเอ้ยสบายดีป้าลุงก่อนงามงาม งามงาม
เดี๋ยวนังอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนังอ่ะ
เสียงยุ่นเด้อนะ เห็นบ่งน สบายดี
เรื่องนี้จะมี
สบายดีป้าลุง
สบายดี
เด้ออันนี้เลยจ้ะสบายดีป้าลุงไปแล้วเด้อป้าลุงเด้อจ้ะไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปกันบ่
ไปหาคนพักคนหยาก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาวันนี้จะไปเบ็ดอ่ะ